ตอนนี้เราก็ทำเสร็จ1แถวแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาทำแถวที่2กันนะคะ โดยที่ทำโซ่1ก่อนนะคะ โซ่1แล้วก็ควักลงไปแทงเข็มลงไปที่ช่องที่1เลยค่ะ ควักขึ้นมาแล้วทำเหมือนเดิมค่ะ ควักขึ้นมา1เหลือไหม อยู่ในเข็ม2เส้นนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็อันที่2ก็คือก็แทงลงไปช่องต่อไป แล้วก็ควักขึ้นมาควักไหมขึ้นมา ก็จะได้ไหมในเข็ม2เส้น เป็น2ห่วงค่ะ แล้วเราก็ควักห่วงที่1ก่อน แล้วก็มาห่วงที่2นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แทงลงไปช่องต่อไป นะคะ1 2แทงช่องต่อไปนะคะ1 2แทงช่องต่อไปค่ะ ทีนี้ พอสุดท้ายนะคะ เราจะไม่กลับด้านแล้วทีนี้เราจะทำเป็นวงให้มันให้โค้งค่ะ เราจะทำวนไปเรื่อยๆนะคะ ช่องสุดท้ายก็แทงไปประมาณ 4-5 ห่วงอะค่ะ 4-5 ครั้งอะค่ะ แทงไปให้มัน โค้งกลับไปจนให้มันโค้งกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะนี่ทำ2 3อาจจะเร็วไปหน่อยนะคะ 4คือเพื่อนๆที่ทำก็ หวังว่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้วก็เลยทำเร็วนิดนึงนะคะ 5ติดนิดนึงโอเค นี่ค่ะพอ5แล้วมันก็จะโค้งแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะ พอมันโค้งแล้วทีนี้เราก็ทำปกติ เหมือนที่เราทำที่ผ่านๆมาต่อไป จนจบแถวนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีนะคะทำต่อไปให้เสร็จเลยค่ะ